วิธีรีเซ็ตค่าเริ่มต้นกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ Cloud IP Camera ผ่านแอปพลิเคชัน AIS Smart CAM สำหรับระบบ iOS โดยมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยครับ เมื่อหน้าจอแจ้งเตือนขึ้นมาในรูปดังกล่าว ให้แก้ไขดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง แตะที่แอปพลิเคชัน AIS Smart CAM ค้างไว้ เลือกที่เอาแอปออก จากนั้นกดลบแอป แล้วกดที่ลบ สอง เมื่อลบแอปพลิเคชันสำเร็จ ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน AIS Smart CAM ใหม่อีกครั้งที่ App Store สาม เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำเร็จแล้ว ให้เข้าไปที่การตั้งค่า เลือก AIS Smart CAM สี่ เลือกดึงข้อมูลแอปอยู่เบื้องหลัง จากนั้นให้เลื่อนปิดที่หัวข้อนี้ ห้า เมื่อปิดเสร็จแล้ว ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน AIS Smart CAM กรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ หก ตรวจสอบสถานะ หากขึ้นสถานะออนไลน์ ก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วครับ
ลูกค้า AIS ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ พร้อมสมัครผ่านน้องอุ่นใจ ผู้ช่วยส่วนตัว และวิธีการใช้งานบริการด้วยตนเองจาก AIS Contact Center กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ